รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงเส้นทางนมัสการ ในสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พาท่านผู้ชมไปยังวัดฉิมพลี ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัดที่มีพระอุโบสถงดงามมากอีกแห่งหนึ่งในเกาะเกร็ด ส่วนสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่เกาะเกร็ดค่ะ และเราจะพาท่านผู้ชมไปยังสถานที่ใดนั้น ตอนนี้ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะและในสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่วัดฉิมพลีค่ะก็ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญนะคะในภายในเกาะเกร็ดแห่งนี้นะคะในอาทิตย์นี้ค่ะเราคงยังอยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็บรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเราก็กำลังจะล่องเรือไปอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะติดตามชมกันเลยค่ะ
เราใช้เวลานั่งเรือจากวัดฉิมพลีเพียงไม่นาน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดไผ่ล้อม วัดไผ่ล้อมเป็นวัดโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา อาจจะเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดวัดหนึ่งบนเกาะเกร็ด แต่ได้เป็นวัดร้างไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2308 เพราะพม่าเข้าตีและยึดเมืองนนทบุรี จากนั้นเข้าตีกรุงศรีอยุธยาได้เมื่อปีพ.ศ. 2310 จึงไม่มีพระสงฆ์และชาวบ้านดูแลวัด ในปีพ.ศ. 2317 ได้มีคนมอญมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ วัดแห่งนี้ถึงมีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาสืบมา แต่วัดก็ยังคงมีสภาพทรุดโทรมมาก เพราะมีชาวบ้านอยู่ไม่มาก ประกอบกับวัดถูกทิ้งร้างมานานต่อมาก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ.
2446 ที่ตั้งของวัดไผ่ล้อมจะอยู่กลางระหว่างวัดมอญอีก2วัด คือวัดปรมายิกาวาสและวัดเสาธงทองค่ะ และในวันนี้ก็โชคดีมาก เพราะว่าเราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม ได้มาเล่าถึงประวัติของวัด และให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
เดินเข้ามาในวัดไผ่ล้อมนะคะ สิ่งแรกเลยที่สะดุดตานั่นก็คือหงส์นั่นเองค่ะ ซึ่งมีลักษณะสวยงามมากๆค่ะ หากไปที่ไหนนะคะแล้วไปเจอหงส์นะคะ ก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่าวัดเนี้ยเป็นวัดมอญนั่นเองค่ะ เพราะว่าหงส์นะคะเป็นสัญลักษณ์ของมอญค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้รับความเมตตาจากพระประหลัดทินสุนทโรนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดไผ่ล้อมแห่งนี้ค่ะ ขอกราบนมัสการค่ะ
อืมครับ
หลวงพ่อคะประวัติของวัดไผ่ล้อมนี่มีประวัติยังไงบ้างคะ
อืม อืม ก็ประวัติของวัดนะคร่าวๆก็คือเขาสร้างขึ้นมาสมัยปลายอยุธยาอยู่
ค่ะ
พูดถึงปลายอยุธยาก็พศประมาณ2313ที่หลังกรุงศรีอยุธยา เพราะอยุธยาเสีย2310
ค่ะ
ใช่ไหมก็ปลายนั้นก็คือก็มาสร้างที่จะมาสร้างนั้นก็คือส่วนมากก็เป็น
อ๋อ
ชาวมอญที่อพยพมาสมัยพระเจ้าตาก
อืม ค่ะ
ที่อาศัยพระเจ้าบารมีพระโพธิสมภารแล้วก็ท่านก็ ให้ที่อยู่อาศัยแก่ชาวมอญ
อืมค่ะ
เดิมทีก็ที่นี่ก็ยังไม่เป็นเกาะหรอก คือแผ่นดินนี้มันจะเชื่อมต่อกับปากเกร็ด
อ๋อค่ะ
ก็คือมันจะเชื่อมต่อกันตามจริงก็คือที่ด้านหน้าวัดเราจะเป็นแม่น้ำก็แม่น้ำอ้อม
อืม
พอมันอ้อมทางโน้นก็คือตอนหลังเนี่ยมันขุดคลองขึ้นมา
อืม ค่ะ
เพื่อจะได้ไปอยุธยา เพื่อจะได้แบบสะดวกสบายจะได้ไม่ต้องอ้อม
อ๋อ ค่ะ
ก็ทำขึ้นมาประมาณ2 วา 3 วาแค่นั้นเอง
อืม
เคยสามารถคนทางโน้นทางนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้แต่ตอนหลังนี้น้ำมันก็กัดเซาะ
อืม เรื่อยๆจนกลายเป็นเกาะเลย
เรื่อยๆก็เลยก็กลายเป็นขยายออกขยายกลายเป็น ตรงนี้มันก็ตัดขาดออกจากทางโน้นไปกลายเป็นเกาะไปโดยธรรมชาติ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
<coughs> ก็เลยตามจริงก็คือวัดนี้ก็เป็นอาจจะเป็นวัดแรก ในเกาะที่สร้าง
อืม
ก็จากส่วนมากก็ไล่ๆกันจะสร้างตรงนี้ก่อนและส่วนมากก็ในเกาะเราวัดเยอะ
ค่ะ
ที่ล้างไปแล้วก็หลายวัดแต่ปัจจุบันก็เหลืออยู่ประมาณ5
ค่ะ
วัด แต่ที่วัดล้างนั่นก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่วัดไผ่ล้อม ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นวัดล้างแต่ตอนหลังนี่พอดี
ค่ะ
สมัยอาจารย์พระประหลัดวันชัยเขาก็มาบูรณะ ซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมากลายเป็นวัดวาอารามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็เดิมจริงก็คือ วัดก็คือ ชื่อส่วนมากคนมอญที่เขาเรียกว่าเพตู้เพตู้ก็แปลแบบภาษาไทยของเราก็เป็นวัดกลาง ระหว่างสามวัดวัดปรมัย ไผ่ล้อมแล้วก็วัดเสาธงทอง
ค่ะ
วัดนี้ก็เป็นอยู่ศูนย์กลางก็เลยส่วนมากก็เรียกว่าเพตู้ก็คือวัดกลาง
อ๋อ ค่ะ วัดกลาง
วัดกลางในเกาะ
อืม
เคยวัดกลางเกาะนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ตอนหลังนี้ชาวบ้าน ก็จะเป็นวัดล้างอ่ะ ก็เลยเห็นไม่เห็นวัดอ่ะเห็นแต่ต้นไผ่ มองไปทางไหนก็ไผ่มันล้อมรอบวัดหมด
ค่ะ
ก็เลยเรียกวัดก็ติดปากไปวัดไหนไผ่ล้อมอ่ะ กลายเป็น
อ๋อ
แม้แต่ในทำเนียบ
ค่ะ
พระสงฆ์ <laughs> ทำเนียบใน
อืม
ของทางพระก็กลายเป็นวัดไผ่ล้อมไปโดยปริยาย
ค่ะ
อันนั้นนะคือส่วนมากก็ จะมีแต่สิ่งสำคัญก็คือ พระเจดีย์
อืม
แล้วก็พระอุโบสถแต่ด้านหน้าก็ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับ ชนชาติชาวมอญเขาก็เป็น
ที่มี ค่ะ
รูปสัญลักษณ์ก็คือหงส์
อ๋อค่ะ
แต่หงส์เนี่ยก็คือที่มาที่ไปก็คือตั้งแต่สมัย หงสา ที่ประเทศมอญสมัยก่อน
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ก็พม่ามันยึดไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมกลายเป็นพม่ามันยึดไปกลายเป็นประเทศพม่าตามจริงก็คือตั้งแต่นู่นขึ้นมาจนถึงประเทศไทยของเราเป็น ประเทศของมอญนะ
อืม
ถ้าประเทศพม่าก็เลยไปทางนู่นทางมันดาเลผู้กำไป
ค่ะ
ทางนู่นนะยะไค
อืม
อันนั้นคือของพม่า
ค่ะ
แต่ถ้าตั้งแต่ พระติงแล้วก็ยังกุ้งจนถึงประเทศไทยของเรา แม้แต่ถนาวซีมาเชื่อมต่อกับทางด้านทางใต้ทางนี้
อืม
ก็จะเป็นของมอญทั้งหมดที่มันเชื่อมต่อทำไมจะพูดถึงเป็นของมอญก็คือตั้งแต่สมัย
ค่ะ
ยง นึกเอาง่ายๆสมัยทวารวดี
อืม
สุโขทัยแต่ยุคนั้นๆก็คือส่วนมากก็ที่เราเรียกว่าชาวคอม
ค่ะ
ทวารวดีก็เป็นมอญใช่ไหม
อืม
มอญแล้วก็มาคอมมาคอมแล้วก็จะมาพวก ล้านนาเชียงแสนที่เราเรียกกัน
อืมค่ะ
นั่นก็คือเขาก็จะมีมานี่ต้องนานแล้ว
อืม
ก็เลยตอนหลังนี่ก็มาสร้างขึ้นที่วัด ก็ละแวกนี้ส่วนมากก็เขายึดเป็นอะไรนะ ยึดเป็นทางสัญจรก็คือแม่น้ำเป็นหลัก
อืมค่ะ
แต่แม้แต่พระเจ้าตากให้ ที่อยู่อาศัยแก่ชาวมอญและชาวมอญก็ส่วนมากก็จะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนมาก ตรงไหนที่มีน้ำส่วนมากก็วัดก็เคยส่วนมากก็เคยอยู่ริมแม่น้ำหมด
ค่ะ ริมน้ำเลยค่ะ
ถ้าโยมเห็นวัดริมแม่น้ำวัดเก่าๆ
อืม
ถ้าพูดถึงวัดมอญ ส่วนมากไม่ค่อยจะเผ็ด
อืม ค่ะ
แม้แต่ในเกาะเรายมข้ามไปฝั่งโน้นอย่างวัดบางจากวัดเตยอันนั้นเป็นวัดมอญทั้งหมดเลยนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ที่มาที่ไปของ เสาหงนั้นนะคือสมัย
ค่ะ
ก็เรียกอาจารย์นะเคยเล่าให้ฟังตอนที่ พระพุทธเจ้าจาริกมาทางเอเชียตอนใต้เอเชียอาคเนย์มาทางนี้แต่ก่อนในหงสาก็คือยังไม่เป็นเมืองยังไม่ได้เป็นประเทศ แต่ยังเป็นแบบ แม่น้ำอ่ะ มันก็ทะเลสาบ ก็มี แผ่นดินโผล่ขึ้นมานิดเดียว
ค่ะ
ถ้าก็หงสองตัวนึงไม่บินอีกตัวหนึ่งก็บินอีกตัวหนึ่งก็จะเกาะ พักแล้วก็พอนั่นเสร็จแล้วก็ตัวหนึ่งก็จะบินออกไป
อืม
นั่นนะพอเห็นหงสองตัวนั่นน่ะคือพระพุทธเจ้าก็คือทำนายไว้ต่อไปตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์ของหงส์ที่เป็นชาวมอญจะปกครองแผ่นดิน
อืม
เกี่ยวกับแม้แต่ศาสนาพระพุทธเจ้าก็จะเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ก็มารับจากอิทธิพลจากคนมอญ
อืม อ๋อ
แม้แต่วัฒนธรรมในประเทศไทยของเรา
ค่ะ
โดยส่วนมาก
อ๋อ
ก็ยังเป็นวัฒนธรรมของมอญอยู่นะ
ค่ะ
เยอะหลายอย่างที่มันเชื่อมต่อกัน
อืม
เพราะอะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมของมอญ เขาได้รับจากอิทธิพลจากอินเดีย ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วก็มาเผยแพร่ศาสนา แล้วก็มาทางแม้แต่ไทยลาวเขมร
อืม
ที่ได้รับจากวัฒนธรรมจากคนมอญแต่ส่วนมาก
อืม ค่ะ อืม
อันนั้นแหละคือที่มาที่ไปของหงส์เขาก็เป็นสัญลักษณ์ของนั้นไปก็เลยคนมอญส่วนมากก็อยู่ตรงไหนถ้าเป็นวัดก็จะสร้าง
ค่ะ
สัญลักษณ์ก็คือหงส์สองตัว
อืมค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็จะมีโบสถ์แล้วก็จะมีเจดีย์อะไร
ค่ะหลวงพ่อขาเราเห็นเหมือนเป็นเจดีย์ชเวดากองจำลองหรือเปล่าคะอันนี้คือยังไงคะ
ก็เดิมทีก็จะเป็นเจดีย์ เหมือนเจดีย์ชเวดากองนั่นแหละ แต่จะเป็นแบบ สร้างขึ้นมาจะเป็นสีขาวจะเป็นบุญ
ค่ะ
แบบคล้ายๆกับที่โยมไปมาว่าเห็นแบบที่วัดปรมัย ที่โยมผ่านมาเมื่อกี้นี้
อืมค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็คือเจดีย์ชเวดากองส่วนมาก คนมอญก็เคารพนับถือ เกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุเพราะเจดีย์ก็คือแถนสถูป สถูปก็เพื่อจะได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ตอนหลังเนี่ย
อืม
มันพัฒนาวิทยาการแบบพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยจะเป็นเจดีย์
ค่ะ
การจะเป็นเจดีย์แล้วก็เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนมากก็คนมอญเขาเรียกนึกถึง เจดีย์ชเวดากองที่อยู่ในประเทศพม่าปัจจุบัน
อืม
เพราะอะไรเพราะเขาต้องย้ายอพยพมาถึงแม้แต่มาอยู่ประเทศไทยแต่เขาไปอยู่ตรงไหนเขาจะสร้างเจดีย์ก่อน
ค่ะ อ๋อ
คือสิ่งสำคัญเวลาเขาเลยนึกถึงพระบรมสารีริกธาตุองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ อืม
เพื่อจะได้กราบไหว้สักการะบูชา วัดไหนก็แล้วแต่ถ้าส่วนมาก
ค่ะ
พอสร้างสิ่งสำคัญต้องมีเจดีย์ แล้วก็ต้องมีพระอุโบสถแต่ส่วนมากของคนมอญ
ค่ะ
แต่มันจะต่างกันกับคนไทยถ้าคนไทยก็คือให้ความสำคัญกับพระอุโบสถ
ค่ะ อืมค่ะ
ไปถึงวัดไหนแล้วแต่ต้องเข้าโบสถ์ก่อน
ค่ะ
ถึงจะไปเข้าหาพระ
เออค่ะ
เจ้าอาวาส
ค่ะ
แต่ถ้าคนมอญเขาจะไปกราบไหว้สักการะเจดีย์ก่อน
เจดีย์ก่อนอ๋อ
ถ้าโยมไปถึงประเทศพม่าปัจจุบันนะเห็นไหมเจดีย์เยอะ
ค่ะ
อันนั้นก็คือของเก่าๆที่คนมอญอะไรอะไรที่เขาสร้างเอาไว้
อืม
ก็ยาวนะถ้าพูดถึง
ค่ะ
<laughs> เรื่องอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ หลวงพ่อขาแล้วทุกวันนี้นี่คนมอญอยู่ในเกาะเกร็ดนี่เยอะอยู่ไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะ
แล้วทางวัดเรามีเหมือนกิจกรรมอะไรที่เขาสามารถมาทำได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไหมคะ
ได้เพราะว่าทุกวันพระ ก็จะเป็นอาราธนาศีลแบบมอญ
อืมค่ะ
ให้พรแบบมอญแล้วก็กรวดน้ำ
ค่ะ
ก็ยังเป็นแบบมอญอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็ญาติโยมเวลาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ก็เหมือนแบบวัฒนธรรมของมอญแบบมอญตลอด
เออ ค่ะ
แต่ส่วนมากก็คือถ้าออกไปข้างนอกญาติโยมก็นิมนต์ไป แล้วก็จะเป็นสวดแบบภาษาไทยแต่ส่วนมากถ้าในเกาะเราก็จะสวดแต่ภาษามอญ
ค่ะก็จะเป็นแบบมอญอ๋อค่ะ
ก็ยังรักษากันไว้อยู่
ก็ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้หลวงพ่อเนี่ยฝากข้อคิดดีๆถึงท่านผู้ชมหน่อยค่ะแบบอาจจะเป็นชวนมาที่วัดแล้วก็รักษาประเพณีเดิมเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ตามจริงก็คือ วัฒนธรรมและประเพณี การที่ของเก่าๆที่เขารู้ รักษาไว้อย่างน้อยที่คนปัจจุบันส่วนมากก็ไม่ค่อยจะรู้กัน แล้วก็อย่างหนึ่งไม่ให้ความสำคัญและไม่รู้คุณค่า
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นนะเคยกลายเป็นเราทำร้ายไปโดยไม่รู้ตัว
อืม
เคยเราอย่างน้อยเคยเราต้องสืบทอดจากพ่อแม่เราก่อน เพราะอะไรอย่างที่ชาวเกาะเกร็ดของเราที่เขาอยู่มาได้
ค่ะ
ก็ยังสืบทอดลูกหลานเขาก็จะสอนไปตลอดเวลาไปถึงวัดวาอารามเกี่ยวกับพระเจ้าเกี่ยวกับพระสงฆ์ เกี่ยวกับวัฒนธรรมการทำบุญ
อืม
ถือศีลแม้แต่อยู่ในสังคม
ค่ะ
เขาจะสั่งสอนลูกหลานเขาตลอดเวลาอันนั้นคือวัฒนธรรมสิ่งที่อันดีงามแต่ส่วนมากถ้าที่อื่น
ค่ะ
ชาวไทยเรานะโดยส่วนมากที่เราเห็นจากข้างนอก บางครั้งก็คือแม้แต่พ่อแม่ก็ ไม่ค่อยได้สอนไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมบางคนก็พ่อแม่ก็ไปทำงานลูกหลานก็ไปโรงเรียน
ค่ะ
แล้วกลับมาก็ไม่ค่อยเห็นหน้าแล้วก็ไม่มีเวลาพูดคุยกันแล้วก็ไปรับสื่อจากข้างนอกส่วนมาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับวัฒนธรรม
ค่ะ
ขนบธรรมเนียมประเพณีของเราอันนั้นก็คือให้ดีที่สุดก็คือเราต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องสืบทอดกัน
อืม ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นต่อรุ่น
ค่ะ
นะ
ได้ค่ะ
ก็จะฝากไว้กันเนี่ย
ก็วันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงค่ะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
จ้าเจริญพร
ค่ะ อุโบสถหลังนี้เป็นอาคารทรงโรง หลังคาลดสองชั้น ก่ออิฐถือปูน มีลักษณะรูปทรงและสัดส่วนงดงามมาก อุโบสถหันหน้าไปทางทิศเหนือทางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นคตินิยมในการสร้างพระอุโบสถรุ่นโบราณ ที่ถือแม่น้ำเป็นหลักค่ะ อุโบสถหลังนี้ถึงจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมไปบ้าง แต่ยังคงเห็นความงดงามของอุโบสถหลังนี้ได้และเป็นอุโบสถที่มีความงดงามอีกหลังหนึ่ง เช่นเดียวกับพระอุโบสถวัดฉิมพีค่ะ นอกจากอุโบสถที่งดงามของวัดแห่งนี้แล้ว วัดนี้ยังมีสิ่งสำคัญอีกมากมาย ส่วนจะเป็นสิ่งใดบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ บริเวณหน้าอุโบสถนะคะ ก็จะมีพระอุปคุตอยู่ค่ะ ซึ่งพระอุปคุตนะคะ ก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและน่าสนใจมากเลยค่ะ ตอนนี้เราไปชมประวัติของท่านกันค่ะ พระอุปคุตมหาเถระ เป็นพระมหาเถระสำคัญองค์หนึ่งในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นพระอรหันต์หลังสมัยพุทธกาล เพราะไม่พบประวัติของท่านในพระไตรปิฎก แต่ปรากฏอยู่ในจารึกพระเจ้าอโศก ซึ่งเขียนขึ้นเมื่อ100 กว่าปีหลังพุทธปรินิพพาน และยังปรากฏอยู่ในพระปฐมสมโพธิคถา ซึ่งเป็นพระนิพนธ์กรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส กล่าวไว้ว่า เมื่อพระอุปคุตบวชแล้ว ท่านได้เจริญวิปัสสนาญาณโดยลำดับ จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ สำเร็จอภิญญาต่างๆ จนสามารถแสดงอภินิหาร เป็นที่เล่าลือจนทุกวันนี้ และได้เป็นอาจารย์สั่งสอนทางสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในสมัยนั้น
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่พาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักประวัติของวัดไผ่ล้อมแล้วตอนนี้บิ๊กก็เดินออกมาข้างนอกค่ะ แต่ว่าได้ยินเหมือนเสียงเรียกค่ะว่าสวัสดีค่ะก็เลยเดินเข้ามาค่ะ แต่ไม่ใช่เสียงใครที่ไหนนะคะ เป็นเสียงนี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล นกทอดไหมจ๊ะนกทอดไหมจ๊ะ
<laughs> อย่างที่รู้กันนะคะว่าที่เกาะเกร็ดนะคะก็จะโด่งดังในเรื่องเครื่องปั้นดินเผาค่ะ และตอนนี้นะคะจากต้นเสียงเมื่อกี้นะคะบีก็เดินเข้ามาก็คืออยู่ที่โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่มค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จำหน่ายเครื่องปั้นดินเผามีหลากหลายอย่างให้เลือกซื้อเลยค่ะ ตอนนี้ตามมาดูกันเลยค่ะ ที่โรงงานแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายประเภทแล้วนะคะ ก็ยังมีการแบบเหมือนปั้นโชว์อย่างนี้ด้วยอะค่ะ ซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถมาดูได้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับวัดไผ่ล้อมนี่เองค่ะ พี่คะตอนนี้กำลังจะทำเป็นรูปอะไรอยู่อะคะ
อันนี้คือว่าทำเป็นคันเน็ตเขาเรียกคันเน็ต
อืม
คันเน็ตไว้ขัดของที่เราปั้นมาแล้ว เก็บรายละเอียด
อ๋อค่ะ และนี่นะคะก็เป็นชามที่ผ่านการขัดมาแล้ว แล้วก็เก็บรายละเอียดค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้สวยงามค่ะ แล้วก็ผิวก็จะเงาๆมันๆค่ะ เมื่ออันนี้นะคะนำมาเผาแล้วก็จะกลายเป็นสีแบบนี้ค่ะ อืม วัดแห่งนี้มีรูปปั้นของพระอุปคุตมหาเถระ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของพระนักปฏิบัติ จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นแบบอย่างที่ดีให้เราได้ศึกษาและปฏิบัติตาม แสดงให้เห็นว่าการดับทุกข์ด้วยการปฏิบัติธรรมนั้นมีอยู่จริง ผู้ใดมีความตั้งมั่นปฏิบัติอย่างจริงจัง ย่อมมีทางพ้นทุกข์ ดังที่พระองค์ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้พวกเราได้เห็นได้ศึกษา ท่านใดมีโอกาสในช่วงวันหยุด หรือว่างจากการทำงาน ควรมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ถ้ามีเวลาน้อยปฏิบัติเช้าเย็นที่บ้านก็ทำได้ ถ้ามีเวลาควรหาโอกาสมาถือศีลปฏิบัติธรรม ที่วัดคือธรรมสถานที่จะช่วยให้จิตของท่านสงบพบความสุข ความเจริญก้าวหน้าทางด้านจิตใจ กลับไปทำงานจะปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย จึงอยากจะเชิญท่านผู้ชมมาสัมผัสความสุขเช่นนี้ เหมือนกับที่เราได้สัมผัสค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจว่าการกลับใจต้องทำอย่างไร มีหลายคนที่ทำผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็มีคนมาตักเตือน แล้วก็ยอมรับผิดข้อแรกนะ ยอมรับผิดแล้วไม่ทำผิดอีก แล้วกลับใจ เช่นองคุริมานทำการฆ่าชีวิตของมนุษย์ 999 ศพมาแล้ว มีคนคือพระพุทธเจ้าเนี่ยมาตักเตือนว่าไม่ดีนะ ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ก็กลับใจยกเลิกแล้วก็บวชเป็นพระ ยกเลิกการฆ่าทั้งหมด อันนี้เรียกว่ากลับใจมีทางที่จะเป็นพระอริยบุคคลได้ ในโลกปัจจุบันก็เช่นเดียวกัน บางคนอาจจะติดเหล้า ติดบุหรี่ ติดยาเสพติด ติดการพนัน มีคนตักเตือนให้สติ แล้วกลับใจ กลับใจจะต้องเกิดขึ้นจากการเข้าใจและตัดใจให้ได้ขอเจริญพร
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร
ความรักเป็นธรรมชาติที่ทรงพลังยิ่งใหญ่ เมื่อรักแม้ชีวิตก็สละได้ แต่เหตุใดคราหมดรัก มนุษย์จึงทำร้ายกันได้อย่างโหดร้ายทารุณยิ่งกว่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ จากหนังสือธรรมะนะคะ เหลือเพียงรักนะคะที่เขียนโดยท่านเจ้าคุณปิยะโสพลแห่ง wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ เพราะการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงค่ะ